สวัสดีค่ะ แคทนะคะ ชลากรเศรษฐาบรรณทัศน์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แคทอยู่ที่บริษัทกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์ หรือว่าโชว์รูมกิจเศรษฐีจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ที่โชว์รูมกิจเศรษฐีจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง เป็นการเปิดตัว Mercedes-Benz แอคทรอส ไฟว์ รุ่นใหม่ รุ่น Generation ที่ ห้า ค่ะ Mercedes-Benz แอคทรอส ไฟว์ นี่นะคะ ถูกสร้างมาเพื่อการขนส่งและการใช้งานระยะทางไกลโดยเฉพาะ และสำหรับ Mercedes-Benz แอคทรอส นี้นะคะ ก็มี สี่ ปัจจัยหลักๆ ที่เราให้ความสนใจและความสำคัญอย่างเป็นพิเศษ นั่นก็คือด้านประสิทธิภาพ ด้านความคงทน ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ Mercedes-Benz แอคทรอส ไฟว์ ที่อยู่ข้างหลังแคทนี่นะคะ ก็เป็น Generation ที่ผลิตขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึงปัจจุบันเป็น Generation ที่ ห้า และนั่นก็คือที่มาที่ไปของคำว่า แอคทรอส ไฟว์ นั่นเองค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของ Mercedes-Benz แอคทรอส ไฟว์ ที่อยู่ด้านหลังแคทนี่เองค่ะ ณ เวลานี้นะคะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะได้ฤกษ์เปิดตัวรถ Mercedes-Benz แอคทรอส ไฟว์ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่อยู่ข้างหลังแคทนี้ จะเป็นยังไงนั้นตามชมเลยค่ะ
ได้เวลาแล้วขอเชิญแขกผู้มีเกียรติเปิดโลกยานยนต์ที่น่าทึ่ง ด้วยยนตรกรรมระดับโลกเจ้าของฉายา ดาวสามแฉก สายพันธุ์ยุโรปจากเยอรมัน รถบรรทุก Mercedes-Benz แอคทรอส สองหกสามหก เอส หกคูณสี่ ซึ่งมีให้เลือกทั้งรุ่นหัวเก๋งขนาดใหญ่ สไตล์ Classic Space L Cab และหัวเก๋งขนาดกลางกับ Classic Space M Cab ความโดดเด่นมีอะไรบ้าง เราไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหัวเก๋งใหญ่ สไตล์ Classic Space L Cab และหัวเก๋งขนาดกลางกับ Classic Space M Cab ก็ล้วนถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ภายในห้องโดยสารดุจห้องทำงานพนักงานขับรถที่ดูสะดวกสบาย หรูหรา กว้างขวาง และเพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีเยี่ยม เครื่องยนต์ โอ เอ็ม สี่หกศูนย์ แอล เอ Euro สาม สิบสองจุดแปด ลิตร หก สูบแถวเรียง Direct Injection Turbocharge มาพร้อมขุมพลังที่มีถึง สามร้อยหกสิบ แรงม้า สองร้อยหกสิบห้า เค ดับเบิลยู ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดมหาศาลที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที หายห่วงเรื่องแรง ไม่ว่าจะวิ่งบนถนน หรือขึ้นลงเขาที่ลาดชัน ส่วนช่วงล่างการันตีความนุ่มนวล เพราะมีระบบเกียร์ สิบสอง เกียร์ Speed Automate แบบ manual Power Shift สาม ระบบเฟืองท้ายเพลาข้าง ช่วงล่างตอบสนองที่นุ่มนวลโดยระบบกันสะเทือนหน้าหลังแหนบ ถังน้ำมันขนาด สามร้อยเก้าสิบ ลิตร Cruise Control ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับ ระบบเบรก เท่านั้นยังไม่พอ มีระบบความปลอดภัยมาเต็ม คุณลูกค้ามั่นใจได้ถึงความปลอดภัยในการขับขี่ ด้วยระบบดิสเบรกที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี บี เอส พร้อมระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี เอ เอส อาร์ เสริมความมั่นใจด้วยระบบเบรกเสริมเครื่องยนต์เบรกไอเสีย ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งหนักเอาเบาสู้ ใกล้ไกลได้หมด ตอบโจทย์ทุกงานขนส่ง ไม่ว่าระยะทางใกล้หรือไกลระหว่างประเทศ ขนส่งน้ำมันวัตถุอันตราย ก๊าซ สารเคมี งานขนส่งชิ้นส่วนก่อสร้างหนักพิเศษ ขนส่งเครื่องจักรหนัก ขนส่งวัสดุก่อสร้างต่างๆ หางพื้นเรียบ กล้วยหอม บอกเลยว่าคุ้มค่าการลงทุน แล้วงานบริการหลังการขายเชื่อใจได้แค่ไหน เรื่องนี้คุณลูกค้าเชื่อใจได้เลย เพราะเบนซ์กิจเศรษฐีมีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีที่คว่ำวอดในวงการรถบรรทุก พร้อมสร้างความประทับใจให้กับคุณลูกค้าด้วยการบริการที่เหนือกว่าใคร นี่คือยนตรกรรมมาตรฐานระดับโลกที่ ดี ซี วี ที และ Benz กิจเศรษฐีภูมิใจนำเสนอมาเสิร์ฟให้คุณลูกค้าได้เต็มอิ่มถึงที่แล้ววันนี้